ครับบวนโมธนาบุญด้วยแงงนนะะลปูครับเรียนพระคุณน่านจะคนลานครับทั้งหมดเจ็ดล้านสร้างโบสถ์กับมอบให้โรงเรียนเงินชาวฮินดนครับเอาเงินไปสร้างแล้วพี่ป๋องเอาเงินไปให้วันนี้แล้ววันนี้หลวงปู่มอบโรงพยาบาลใช่ไหมเล่า วันนี้หลวงปู่มอบโรงพยาบาลหนึ่งล้านบาทสาธุสาธุสาธุโมทนาด้วยครับหลวงพ่อพอเด็จอดโมทนาบุญด้วยวันนี้ถึงปู่มอบเงินได้ให้หนึ่งล้านบาทปลื้มใจปลื้มใจปลื้มไม่ออก โอัรงงครับอายุนโนสข,ข่างวลังบ่เด็ดวันนี้ทำห้แล้วนี่จไหมใช <c oughs> ยจย่ิงใจจจิงใจะไ่ต้องร้องไห้ <c oughs> จะร้องทำไม <c oughs> ทำเราทำบุญเราผมตีเทวดามาทำบุญกับหลงปูลงเ <c oughs> ใจเรียบร้อยแล้วทางนี้มอบไปแล้วเจ็ล้านแล้วกัดการ,การเนอทางนี้มอบแล้วเจ็ดล้านเออางนี้จะมอบเน้อทางนี้สิบห้าล้านนี่แต่นี้สิห้าล้านหลวงปู่บอกด้วยสิบห้าล้านหลวงปู่บอกทางนี้สิบห้าล้านทางนี้หลวงปู่สิบห้าล้านทางองบาลไอ้อย <c oughs> ่างนี้จะมอบสิบห้าล้าน สร้างโรงพยาบาลสร้างโบสถ์สร้างโบสถ์สามล้านมอบรถอีกเจะมอบรถให้โรงพยาบาลให้โรงเรียนให้โรงเรียนมหาลัยเจ้าวาดพิจิตรเป็นยังไรเออโอ้โหโอ้โหเก่งจังเลยหาเงินเก่งนะเนี่ย